มาจ้าพี่น้อง กินผัดมาม่าตอน
ป๊าป๊า ป๊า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 
สี่สี่ทุ่มเหลืออีกสามนาที
ป๊าป๊ามีฉันฉันฉันได้สีดูสิ
อืม
ฉัน
ฉันกินอะไรฉันน่ะ
กินที่กอก
อ๋อฉันกินไส้กรอก
แต่อันนี้หันมันหายไปไหนอ่ะ
อืมไม่เป็นไร
อืมอร่อยมาก
วันนี้กินข้าวแรงมาแล้วพี่น้องก็ต้องมาผัดมาม่ากินส่งกินนอนหิวอีกวันนี้มีแต่เพื่อนๆลงไปกับเขาแล้วมันจะใส่แม่ทำไมครับ
ครับ
พี่ตามไปเอาน้ำให้แม่หน่อยครับใช้ได้ไหม
พอกันนะครับ
อืมอืมขอบคุณครับ
นี่อันมันไม่ใจอ่ะ
อืม กินไปก่อนจังรถทีหลังนะพี่น้อง
อืมอร่อยมากอร่อยมากเลยอ่ะ
มันนี้ไม่มีกับเขาวยังป้าเพิ่นเอากับเขาวกับหลวงพ่อมาให้
เรื่องอะไรสี
กินกันตั้งแต่หาโมง
สีเขียวสีขาวเล่นกับสีขาวสีแดง
จะปูดแม่มาบุญไง อืม
อร่อยไหม
อร่อยครับ
เอาน้ำไปที่ไหนดีในในตู้เรียนมีไหม
หืม
เอาน้ำไปที่ไหนดี
น้ำเป๊ปซี่เหรอ
ใช่เอาน้ำไปที่ให้
น้ำเป๊ปซี่ไม่มี
วิ่งไปเอาให้เดี๋ยววิ่งไปเอาให้
เอาน้ำให้หน่อยอะ
น้ำเป๊ปซี่ไม่มี
ไม่เชียเอาน้ำไง
น้ำหนูก็ไปเอาเองสิหนูจะมาใช้แม่ไม่ได้เหรอแต่ละคนมาที่เอาอีกคนนึงอยู่พี่น้องอะ
นี่เนาะ
เอาคำหนึ่งได้ไหม
ฮะ
ขอคำหนึ่ง
ลองเหรอ ได้เลยรับรองว่าจะติดใจ
นี่ของตังนะอ่ะไม่แย่งนะอร่อยไหมครับมาเอออร่อยไหม
อืม ไม่หกนะเอามือลองเลย
อร่อยไหมอร่อยอร่อยไหมเฮ้ยคนหนึ่ง
อร่อย จะเผ็ดนะแม่
อืม
คนหนึ่งบอกว่าอร่อยมากคนฉันก็อร่อยมากอร่อยอะ
ขออีกคำได้ไหม
อืม
กันอร่อยเลย
ได้
อร่อยไหมหนึ่ง
อืม
อร่อยอร่อยเราอร่อยมาก
อืม อร่อยไหม
อร่อยไหม
อร่อยติดใจจริงๆด้วย
อร่อยครับแม่ไอ้ของมาตัง
อืม
นี่ขนาดใส่ผักนะเนี่ยนั่นแหละนี่ขนาดใส่ผักนะ
อืม
เลือกเลือกนี่เด็กโอเคไม่ไม่
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวแม่รู้หนึ่งเป็นคนไม่ชอบกินผัก
ไม่ไม่ไม่นะ
เอ้ากินกับผักอร่อย
อันนี้อะไรอะ
ผักอร่อยมาก
ผักอะไรอะ
กินดูสิ
ไม่คุณ
พอเลย
อืมคนก็ได้
คุณผักมาก
อ่ะอยากกินผักก็กินดู
เอาแม่
อืมอร่อยมากเลยผักอ่ะ
เดี๋ยวเข้ามาเดี๋ยวเข้ามา
ผักไม่เกิน ผักไม่เกิน
มึงก็กินไปเถอะผักอ่ะ
อืม
อืมอันซาขนาดพี่น้องเอ้ยที่ให้คลิปแต่ละเทือน
จะเอ๋จะเอ๋
เนี่ย
ฉันจะเอ๋จะเอ๋
อืมพระเอกใคร
จะเอ๋หนึ่ง
อืม
จะเอ๋
อืมไม่เอาลูกเสียงดังครับ
จะเอ๋
มาแม่ขอทำเองมั้ง
no หนูต้องกินผัก
แต่หนูบอกกันไหนว่าหนูจะไม่กินผัก
นี่เถอะของนี้อร่อยมากเลยครับแม่
อืม อืม
เอออร่อยไหม
อร่อยไหม
อืมอร่อยอะ
อร่อยครับอืมอืมอร่อยมากเลยมันกินมากแม่เหรอ แม่
เอากินเลยเดี๋ยวหก
ยา
อะไร
ข้าว
อร่อยไหม
ไม่นอนเหรอ
ไก่กันจะกินข้าว
อร่อยปะ
ไม่ไปเต้นอร่อยไหม
อ ร่อยครับ
ยังไม่นอนเลยเฮ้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 ย
น้ำแม่ไป อืมอืม อร่อย
คนแบบรับกับเจ้าของอะไร
อี
อ้วนกินอะไรอ่ะ
กินผัก
หึ
ผัก
อ้วนกินผัก
ฮะฮะ
อร่อยไหม
อะไรครับมันอะไรฮะ
อืม
มันเผ็ด ไอ้มันขม
ผมเหรอแหม
กินได้ไงเนี่ย
ก็น้องเก่ง
ก็นี่มันยังเล็กนะ แม่ไม่ได้สอนนึงกินผักตอนเด็กนี่
แม่ใส่เห็ดด้วยนะเนี่ย
เหรอ
อืม
ว่าอยู่ทำไมมันเผ็ดๆนะ
เอ๊ะจะเอ๋
อืม
ครับ
อยากกินผักอันนี้มากอะไรอยู่ฮะ
อืมเจ้าเป็นหิวหรือผัดแสบกับเจ้ากับพี่น้อง
หัวเหรอ
ผัดแซ่บ
ผัดแสบเหรอ
ทำไมทำไมหัวเป็นแบบ
เปลี่ยนมาใส่ อืมขอผัดแบบ
อืม
แม่ทำไมมันกินกินหมดไปเลยเหรอคะแม่
อืม
เหรอ
กินอะไร
อืม
แม่ครับทำไมครับทำไมครับกินกินหมดเลยเหรอทำไมครับกินกินทำไมครับทำไมครับกินหมดเหรอครับ
อืม เลย ฮัลโหล
อืม
หมดแล้ว
หิวหรือ
ไม่ถาม
บ๊ายบายบ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย.